ครับ สวัสดีครับ <coughs> คลิปนี้พามาชมนะครับ รถยนต์ยอดฮิตนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องซ่อมง่ายๆนะครับ กับ Toyota Altis นั่นเองนะครับ คันนี้เป็น Toyota Altis เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ รุ่นท็อปของ หนึ่งจุดหก นะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เก็บงานสีอะไรมาเรียบร้อยนะครับ สีก็ภายนอก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สีภายนอกนี่เรียบร้อยดีมากนะครับ รถคันนี้นะครับ เดิมเจ้าของนะครับ เป็นรถบริษัทนะ เป็นรถประจำตำแหน่งนะครับ เป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญานะครับ ไม่ไม่เยอะครับ ไม่ไม่เยอะ <coughs> คันนี้ไม่ประมาณ เก้าหมื่น กว่านะครับ ยังไม่ข้ามแสนนะ เดี๋ยวพาชมด้านในนะครับผม ครับ มาดูท้ายรถกันก่อนนะ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ยางอะไหล่เครื่องมือนะครับ มาครบนะภายในนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ มีตำหนิตรงนี้นิดนึงครับ ตรงกลางก็เป็นเบาะหนังเจาะรูนะครับ จากโรงงาน ตรงนี้ก็จะมีตำหนินิดนึงด้านหน้าครับ เบาะคนขับก็มีรอยย่นนิดเดียวนะครับ รอยย่นนิดเดียว ใช้งานน้อยนะครับ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ให้ดูไมล์นะ เก้าหมื่น กว่านะครับระบบแอร์ก็เป็นดิจิตอลนะครับ หน้าตาเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานก็แบบนี้เลยครับ เบาะด้านหน้านะครับ ยังตึงอยู่นะครับ กุญแจก็จะเป็นรีโมทแบบนี้นะครับ รีโมทแบบนี้ ข้างหลังก็เนี่ยครับ จะมีสัญลักษณ์ Altis อยู่นะ จะมีพิมพ์ Altis อยู่ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ฝาครอบเครื่อง เจ้าของเดิมเขาทำหายนะครับ แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราซื้อใส่ให้นะ เราซื้อใส่ให้นะครับ นะครับ เครื่องก็ทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่อง คันนี้มีโดน อุบัติเหตุมานิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้มีอุบัติเหตุมานิดนึงนะครับ มีรอยการซ่อมอยู่นะครับ ด้านหน้าขวานะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักนะครับ แต่ก็มีรอยซ่อมแซม เพราะว่าโดนกระแทกก็ต้องมีการซ่อมนะ แต่ดูมันก็ไม่ได้ลึกไปถึงข้างในนะครับ มันแค่ตรงด้านนอกตรงนี้ นะครับ ฝาโปรงหน้าก็เคยเปลี่ยนมานะครับ เพราะว่ากระแทกกระแทกจากด้านหน้าก็โดนฝากระโปรงด้วย มีกระทบจากฝาโปรงด้านหน้า ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ฝาโปรงหน้าเคยเปลี่ยนใหม่มา อันนี้แจ้งตรงๆลูกค้านะครับ เพราะนั้นราคาตลาดทั่วไปอะครับผม ราคาตลาดทั่วไปขายอยู่สี่แสนอัพนะ แต่ว่า รถก็มีตำหนินิดนึงนะครับ เพราะนั้นเราขายเพียงแค่สามแสนแปดหมื่นนะครับ เราขายสามแสนแปดหมื่นนะ คันนี้นะครับ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก จี นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์ เก้าหมื่น กว่านะครับ สามแสนแปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวผมแปะเบอร์ไว้ให้นะครับ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ